เคยสังเกตไหมครับว่าเวลาที่เรามีอาการหิว เราก็จะมีอาการกระวนกระวายตามมา ปรารถนาที่จะได้อาหารเพื่อมาช่วยระงับความหิวนั้น เมื่อรับประทานอาหารแล้วก็จะเกิดอาการอิ่ม ความกระวนกระวายก็หายไป เกิดเป็นความสุข นี่คือทางร่างกายครับ ในทางจิตก็มีอาการอิ่มเช่นเดียวกันครับ เรียกกันว่าอิ่มใจหรือปีตินั่นเองครับ คุณผู้ชมครับ พุทธศาสนสุภาษิตบทหนึ่ง แสดงไว้ว่าธรรมปีติ สุขขังเสติ แปลว่าผู้มีปีติในธรรม ย่อมอยู่เป็นสุข ปีตินี้แปลว่าความอิ่มอกอิ่มใจ ความดีอกดีใจ หรือความปลาบปลื้มใจ ซึ่งก็อาจจะส่งผลทำให้มีน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว อย่างเช่นคุณพ่อคุณแม่ เห็นลูกชาย บวชเณรบวชพระ เพื่อแสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวที พอเห็นชายผ้าเหลืองของลูกชายเท่านั้นเองก็เกิดปีติน้ำตาไหลไม่รู้ตัว เป็นความสุขใจไปนาน นึกถึงครั้งใดก็มีความสุขตลอดเวลา ซึ่งแตกต่างจากอาการอิ่มในทางร่างกาย เช่นอาหารที่เรารับประทาน ณ ขณะนี้รับประทานอิ่มหนำสำราญก็อาจจะอยู่ได้ช่วงระยะเวลาไม่กี่ชั่วโมง หลังจากนั้นก็หิวอีกแล้ว เกิดความกระวนกระวายอีกแล้ว หรือความอิ่มในทางอารมณ์ เช่น อยากจะดูละคร อยากจะชมภาพยนตร์เรื่องนั้นเรื่องนี้ที่เราชอบ นั่งดูได้เป็นชั่วโมงชั่วโมง มีความรู้สึกอิ่มตาอิ่มใจ แต่เป็นความอิ่มใจในเชิงอารมณ์ ซึ่งพอถึงเวลาหนึ่งก็เกิดอาการเบื่อได้เหมือนกัน แตกต่างจากอาการอิ่มในทางธรรม เป็นความอิ่มที่ชื่นอกชื่นใจเกิดความรู้สึกเบิกบานไปนานแสนนาน และก็ยังมีผลต่อการนำไปสู่ภพภูมิต่อไปด้วย เรียกว่าเป็นเสบียงบุญต่อไป เหมือนคนที่มีความรู้สึกอิ่มใจในโอกาสที่ได้ทำบุญ ไม่ว่าจะให้ทาน รักษาศีลหรือเจริญภาวนา ทุกครั้งมีโอกาสได้นั่งฟังเทศน์ฟังธรรมก็อิ่มใจมีความสุข ทุกครั้งมีโอกาสได้เดินจงกรมได้นั่งสมาธิก็มีความสุข เรียกว่าทำได้เป็นเวลานานๆ อย่างนี้ก็เป็นการแสดงพื้นฐานใจได้อย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับ ขอให้ทุกท่านอิ่มอกอิ่มใจในธรรม อิ่มอาหารไม่นานก็หาย แต่อิ่มใจให้ความสุขตลอดกาลครับ